สวัสดีครับ พี่น้องธรรมิกชนที่รักทั้งหลาย วันนี้พ่อนิรุตดีใจที่ได้มาอัดคลิปได้คุยกับท่านสนทนาพระวจนะของพระเจ้ากับท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะ ธรรมิกชนพี่น้องที่เป็นร่วมนิมิต ทั้งที่กรุงเทพ และประเทศไทย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเครื่องมือ ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้นักวิทยาศาสตร์ กระทำให้เราสามารถสื่อสารกันได้ ในด้านพวกไอทีอย่างมหัศจรรย์ที่สุด วันนี้ พ่อนิรุตจะมากล่าวพระวจนะพระเจ้า หนุนใจพวกท่าน ให้ข้อมูลแก่กับพวกท่านให้พระวจนะของพระเจ้ากับพวกท่านพร้อมกับเสริมประสบการณ์การช่วยกู้ของพระเจ้าการอำนวยพรของพระเจ้าการยกชูของพระเจ้า ในชีวิตพ่อนิรุต และ ในชีวิตของผู้เชื่อที่พ่อนิรุตรู้จักดี ว่าพระเจ้าองค์นี้ตรัสอะไรไว้ จะรักษาคำตรัสรักษาคำสัญญาของพระเจ้าเสมอ จะไม่มีถ้อยคำใดที่พระเจ้าตรัสแล้วพระองค์จะไม่รับผิดชอบ ดังนั้นวันนี้พ่อนิรุตจะพูดถึงเรื่อง การช่วยกู้ของพระเจ้าอยู่7ประการ ที่จริงมีเป็น100ประการนั่นแหละ แต่มีอยู่7ประการที่สรรมาคัดมาเพื่อให้ทั้งหลายได้รับพระพรนะ <coughs> การช่วยกู้ของพระเจ้าประการที่1อยู่ในสดุดีบทที่28ข้อ9พระเจ้าได้ทรงตรัสสัญญาไว้ดังนี้ และพระเจ้าได้ทรงโปรดตรัสผ่านกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์ดาวิดจึงได้นำ พระสัญญาพระเจ้า และ ท่านรู้จักกับพระเจ้ามาอธิษฐาน คำอธิษฐานของท่านก็พูดอย่างนี้เลย ขอทรงช่วยประชากรของพระเจ้าให้รอด และอำนวยพระพร แก่ มรดกของพระองค์ ขอทรงเป็นผู้เลี้ยงดูเขา อย่างเลี้ยงแกะ และหอบหิ้วเขาไปเป็นนิจ ตรงนี้เองเป็นคำอธิษฐานเพื่อขอความช่วยเหลือ จากพระเจ้า พร้อมกับ เป็นคำสรรเสริญพระเจ้าเพราะได้รับคำตอบอยู่ในเรื่องเดียวกัน ดังนั้นประสบการณ์ของผู้ที่ติดสนิทกับพระเจ้า ผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้าผู้เชื่อในพระเจ้า ก็จะมีประสบการณ์การช่วยของพระเจ้าในชีวิต และการพระเจ้าช่วยนั้นพระเจ้าไม่ได้ช่วยครึ่งครึ่งกลางๆแต่พระเจ้าช่วยเราให้รอด แล้วไม่เพียงแต่ให้รอดเท่านั้นนะครับอำนวยพระพร แก่มรดกของพระองค์ พวกเราผู้เชื่อในพระเจ้าคริสตจักรของพระเจ้าประชากรของพระเจ้านั้นต่างก็เป็นมรดกของพระเจ้า พระเจ้าก็จะประทานพรให้กับเรา ประจำวันเลย ทุกย่างก้าว ทุกชีวิต พ่อรุตเองก็มีลูก3หลาน4เหลน1คิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงเหลนก็จะคิดถึงว่า เราจะช่วยเขาเพิ่มเติมอะไรให้เขานำเขาอวยพรเขาอย่างไร เราซึ่งเป็นมนุษย์ผู้เป็นคนผิดบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูก ยังรู้จักอวยพรแก่ลูกพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ก็จะอำนวยพรกับประชากรของพระเจ้า และคำ นี้ ท่านได้กล่าวต่อไปว่าขอทรงเป็นผู้เลี้ยงดูเขาอย่างเลี้ยงแกะ เลี้ยงแกะนั้นไม่ใช่เหมือนเลี้ยงหมู ไม่ใช่เหมือนเลี้ยงควายเลี้ยงวัว แต่อย่างเลี้ยงแกะ คือแกะนั้นก็จะถ้าเหนื่อยหน่อยหรือเดินช้าก็จะต้อนแล้วก็จะอุ้ม ภาพของพระเยซูจึงเป็นอีกภาพหนึ่งคืออุ้มแกะไว้ที่พระทรวงของพระองค์ และหอบหิ้วเขาไปไม่ใช่ปีเดียว10 ปีแต่ เป็นนิจครับไม่ใช่ตลอดชีวิต เป็นนิจ ทั้งชีวิตเราจะมีประสบการณ์การช่วยกู้ของพระเจ้ามีประสบการณ์อำนวยพรของพระเจ้า และแต่กษัตริย์ดาวิดก็จะเป็นคำอธิษฐานสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าและการอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้านั้นกลายเป็นหลักการ ที่เราจะเดินตามได้ ว่าพระเจ้าองค์นี้ไม่ใช่ ซีซัวแต่พระเจ้าองค์นี้ทรงเต็มไปด้วย พระปัญญาสัพพัญญู และก็ผู้ เรียกว่าแก่วิชา ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เราทั้งหลายได้มีประสบการณ์ถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าการอำนวยพรของพระเจ้าโดยทั่วหน้ากัน ประการที่สองที่พ่อรุตจะมาแบ่งปันท่านก็อยู่ในพระธรรม อพยพบทที่19ข้อ4พวกเจ้าได้เห็นกิจการซึ่งเรากระทำแก่ชาวอียิปต์แล้ว ตรงนี้หมายถึงเวลาพระเจ้าช่วยพวกอิสราเอลเนี่ยข้ามทะเล และช่วยอิสราเอลให้หลุดพ้นจากอำนาจกษัตริย์ฟาโรห์ แล้วพระเจ้าก็ทรงเชิดชูพวกเขาขึ้น ดุจปีกนกอินทรี ช่วยพวกเขาในดุจปีกนกอินทรีเพื่อนำพวกเขา ให้ไปถึงพระพรอันยิ่งใหญ่นำพวกเขาให้ไปถึงพระเจ้านำพวกเขาให้ไปนมัสการพระเจ้าที่ภูเขา <coughs> ศักดิ์สิทธิ์ และนำเขาไปนมัสการพระเจ้าเป็นนิจ ดังนั้น พระวจนะพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ว่าพระเจ้าจะช่วยเราหนุนเรา ดุจปีกนกอินทรี ชีวิตเราก็จะมีความปลอดภัย ชีวิตเราก็จะมีความอบอุ่น ชีวิตเราก็จะมีความหวังใจ ว่าพระเจ้าองค์นี้ไม่ใช่ช่วยเราเล็กๆแต่ช่วยเราเป็นเรื่อง มีสาระ ปีกของพระเจ้า อินทรีหมายถึงเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดเราทราบดี อินทรีหมายถึงการช่วยเหลือที่พระเจ้าช่วยอะไรแล้วก็ช่วยจนครบจนสมบูรณ์ อันนั้นก็เป็นพระพร ที่พระเจ้าได้ส่งสัญญาไว้ ประการที่สองในชั่วโมงนี้ที่พ่อรุตกำลังจะคุยกับท่านนะครับ และประการที่สาม พระเจ้าองค์นี้ จะช่วยเรา อย่างไรเดี๋ยวพ่อจะอัญเชิญพระวจนะอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบท33ข้อ27พระเจ้าผู้ดำรงเป็นนิจ เป็นที่อยู่อาศัยของท่าน พระเจ้าผู้ทรงดำรงเป็นนิจ เป็นที่อยู่อาศัยของท่าน แล้วพระวจนะพระเจ้าตรัสอย่างนี้เลยพระกรนิรันดร์ พระกรนิรันดร์ รองรับท่านอยู่ และพระองค์ทรงผลักศัตรู ให้ออกไปให้พ้นหน้าท่าน พระเจ้าช่วยเราอวยพรเราเป็นที่อยู่อาศัยของเราปกป้องเราให้พ้นจากศัตรูทั้งหลายทั้งปวง ขอบพระคุณพระเจ้าอันนี้เป็นพระพรประการที่สามในชั่วโมงนี้ที่พ่อรุต จะมากล่าวกับท่านทั้งหลายนะครับ พระพรประการที่สี่ก็อยู่ในสดุดีบท18ข้อ35ครับ ได้กล่าวอย่างนี้ พระองค์ประทานโล่แห่งความรอด ของพระองค์ให้ข้าพระองค์ ความรอดของพระเจ้านั้นทรงโปรดประทานให้เป็นโล่ เป็นโล่ที่ ยิ่งใหญ่เป็นโล่ที่สง่างามเป็นโล่ที่ปกป้องจาก ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง พ่อรุจำได้ ตอนที่ ไปรับใช้พระเจ้าที่บ้านห้วยสวิง นะครับ <coughs> ซึ่งเป็นอยู่ในป่า พายุมันพัดมาอย่างที่คนกรุงเทพกำลังเผชิญที่วันนี้เมื่อวานนี้และขณะเนี้ยก็จะมีพายุใหญ่มา ทำให้ต้นไม้ ล้มขณะที่พ่อรุตกำลังเดินกับมิชชันนารี แล้วเราไม่รู้ว่าต้นไม้นั่นมันล้ม มันล้มลงมา แล้วก็พระเจ้าก็ทรงช่วยนะครับครอบครัวเรา ทีมของเราให้พ้นจากภัยอันตรายต้นไม้ที่ล้มนั้นล้มห่างตัวเราแค่10 เมตร นี่เป็นประสบการณ์พระองค์ประทานโล่แห่งความรอด และพระหัตถ์ของพระองค์ทรงค้ำจุนเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เราทั้งหลายได้พบกับการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ประการต่อไปก็อยู่ใน อิสยาห์บทที่41ข้อ10อิสยาห์41ข้อ10นั่นทรงสัญญาไว้อย่างนี้ พระเจ้าตรัสอย่างนี้เลยอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พูดถึงมือขวาหมายถึงเต็มที่ เต็มพลังเต็มอำนาจ อำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์อำนาจทั้งสิ้นในแผ่นดินโลก พระองค์จะคอยหนุนกำลังเรา ขอพระเจ้าทรงประทานพระพรให้กับท่านทั้งหลายทุกคนได้รับพระพรจากพระเจ้า ให้รู้เลยว่าพระพรของพระเจ้าที่ ให้กับเรานั้นทรงสัญญาไว้เป็นนิรันดร์กาล สุดท้ายมีเวลาอันนิดเดียวก็อยู่ในอิสยาห์46ข้อ4นะครับ ตรงนี้เป็นพระวจนะประจำตัวพ่ออีกถ้อยคำหนึ่ง อบอุ่นหนุนใจตอนนี้พ่อรุตก็81เต็มกำลังย่าง82แล้วก็รับใช้พระเจ้าเชื่อในพระเจ้ามาตั้งแต่อายุ17พระคัมภีร์ข้อนี้จะเป็นโล่ เป็นล่มเงาในชีวิตของพ่อนิรุต จนกระทั่งเจ้าแก่ เราก็คือพระองค์นั้น พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ทรงสร้างจักรวาล พระเจ้าผู้เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายเป็นองค์พระเจ้าเหนือเทพเจ้าทั้งปวงเราคือพระองค์นั้น เราจะอุ้มเจ้าจนเจ้าผมเจ้างอก เราได้สร้างเจ้า เราจะชูเจ้าและเราจะ อุ้มเจ้าไว้ จนเจ้ารอดจะช่วยเจ้าให้รอด อันนี้เป็นพระวจนะพระเจ้าที่พ่อรุตได้มาหนุนใจท่านทั้งหลาย อย่าให้เราเหลิงและลืมตัว แต่ให้เราอบอุ่นว่าพระเจ้าองค์นี้ตรัสสัญญาอะไรไว้ พระองค์ทำตามคำสัญญาของพระเจ้าฉะนั้นใครก็ตามที่พึ่งพาอาศัยพระเจ้า ก็จะปลอดภัยโดยเฉพาะขณะนี้เดี๋ยวนี้โควิดกำลังระบาดทั่วโลก คนในประเทศไทยก็ตายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ผู้ที่เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ ผู้ที่นับถือองค์พระเยซูคริสต์ติดตามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าพระเจ้าพระบุตรผู้ยิ่งใหญ่จะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านและพระสัญญาของพระเจ้าได้สัญญาเลยว่าพันคนจะล้มลงที่ซ้ายและขวา ภัยนั้นจะไม่เข้ามาใกล้ท่านเลยตาของท่าน จะแลดูเท่านั้นและพระเจ้ายิ่งสัญญาต่อไปอีก พระเจ้าจะให้ทูตสวรรค์คอยดูแลเรา ดูแลขนาดไม่ให้เท้าของเราเนี่ยกระทบหินไม่ให้ชีวิตของเราไปกระทบอันตรายทั้งหลายทั้งปวงพายุร้ายของชีวิตจะไม่สามารถทำลายเราได้เลยขอพระเจ้าประทานพรให้กับท่านทั้งหลายให้มีความยำเกรงพระเจ้ามากขึ้นรักพระเจ้ามากขึ้นปฏิบัติมากขึ้น และรักกันและกันมากขึ้นอ่อนน้อมถ่อมตนตลอดเวลามากขึ้นเพราะเราเป็นบุตรของพระเจ้าและเราเป็นชาวสวรรค์ขอพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันเทอญ อาเมน